ไอ ซี ที วี ขอเสนอรายการ ใครที่มีหูให้เขาได้ยิน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม รายการใครที่มีหูให้เขาได้ยินอยู่ที่ประเทศ Malta นะคะ วันนี้ เอ่อเราอยู่ที่เมืองเวเลตตาค่ะ เป็นเมืองหลวงของประเทศ Malta ค่ะ ประเทศ Malta เนี่ยนะคะเป็นประเทศคริสเตียน มานานพอสมควรแล้วนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยนะคะเอ่อรายการของเราจะถ่ายทำซีรีส์นะคะ ชื่อว่าประสบการณ์กับพระเจ้าค่ะ แล้วเราจะเน้นถึงถ้อยคำค่ะ ถ้อยคำของพระเจ้า ท่านผู้ชมจะชอบรายการอันนี้มากเลย เพราะว่ารายการอันนี้จะเปลี่ยนชีวิตของท่านผู้ชม สิ้นเชิงเลยค่ะ ถ้าท่านผู้ชมได้ยินในสิ่งที่เราพูดอยู่ค่ะ ใครที่มีหูให้เขาได้ยิน ถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากจะไปดูรายการอันนี้นะคะ หลังจากดูวันนี้แล้วอยากจะกลับไปดูซีรีส์หรือว่ารายการอะไรก็ได้ของใครที่มีหูให้เขาได้ยินนะคะ ตุ๊กอยากที่จะให้ท่านผู้ชมเข้าไปที่เว็บไซต์นะคะ ท่านผู้ชมจะเห็นอยู่ข้างใต้นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท อินคริสต์ ดอทเอเชีย ค่ะ ตรงนี้นะคะที่ตุ๊กยืนอยู่นะคะคือถนนหลักของเมืองเวเลตตานะคะแล้วท่านผู้ชมจะเห็นพวกธงนะคะที่อยู่ข้างหลังเนี่ยนะคะธงอันนี้จะขึ้นในทุกเมืองเลยนะคะ เพราะว่าหน้าร้อนเนี่ยจะเป็นเวลาที่เขาฉลองนะคะฉลองความเชื่อแล้วก็ฉลองหลายอย่างที่เกี่ยวข้องกับโบสถ์ ใน ฤดูร้อนนะคะท่านผู้ชมที่นี่นะคะ ในประเทศ Malta เนี่ยนะคะเขาจะมีการฉลองเยอะมากแล้วเขาจะจุดพลุค่ะในทุกเมืองเลยบางเสาร์อาทิตย์ก็อยู่เมืองหนึ่งแล้วอีกเสาร์อาทิตย์ก็ย้ายไปอีกเมืองหนึ่งแล้วการจุดพลุเนี่ยนะคะสวยมากแล้วก็ดีมากๆเลยค่ะเขาจะ แบบจุดพลุแข่งแข่งกันเลยค่ะ
ประเทศ Malta เป็นเกาะที่ตั้งอยู่กึ่งกลางทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ซึ่งทางทิศเหนือจะห่างจากเกาะซิซิลีของประเทศอิตาลีประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตร ส่วนทางใต้ของเกาะอยู่ห่างจากประเทศลิเบียประมาณ สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตร เนื้อที่รอบเกาะแห่งนี้มีประมาณ สามร้อยยี่สิบ ตารางกิโลเมตร หมู่เกาะของประเทศ Malta มีอยู่ด้วยกัน สาม เกาะคือ เกาะ Malta เกาะโกโซ และที่เล็กที่สุดคือเกาะโคมิโน ซึ่งแทบไม่มีผู้คนอาศัยอยู่เลย คนที่นี่จะพูดภาษาอังกฤษและภาษามอลทีส ศาสนาประจำชาติของที่นี่คือศาสนาโรมันคาทอลิก
เมื่อที่ตุ๊กเริ่มเข้ามารู้จักพระเจ้านะคะสิ่งหนึ่งที่พระเจ้าได้สอนตุ๊กนะคะคือถ้อยคำพระเจ้า เมื่อที่ตุ๊กพูดถึงถ้อยคำพระเจ้าเนี่ยนะคะคำเนี่ยกว้างมากเลยค่ะเพราะว่าเราพูดถึงถ้อยคำพระเจ้าที่อยู่ในพระคัมภีร์คำที่บันทึกอยู่ในพระคัมภีร์ที่เรา สามารถที่จะอ่านแล้วก็เรียนรู้ถึงพระเจ้าแล้วก็เรียนถึงทางของพระองค์ค่ะ แต่ว่าสิ่งที่อัศจรรย์ที่สุดเลยนะคะคือว่าถ้อยคำพระเจ้าเนี่ยฮะได้เขียนไว้ในหนังสือยอห์นนะคะบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่งว่าในเริ่มต้น คือถ้อยคำ และถ้อยคำอยู่กับพระเจ้าและถ้อยคำ เป็น พระเจ้า แล้วในยอห์นบทที่หนึ่งข้อสิบสี่ได้บันทึกไว้ว่าถ้อยคำมาเป็นเนื้อหนัง ถ้อยคำที่มาเป็นเนื้อหนังเนี่ยคะคือพระเยซู ในสวรรค์เนี่ยนะคะถ้อยคำพระเจ้าได้บันทึกไว้ว่าพระเยซูคริสต์เนี่ยนะคะ ถูกเรียกว่าถ้อยคำของพระเจ้าค่ะ มีข้อพระคัมภีร์ข้อหนึ่งนะคะที่เขียนไว้ว่า ไม่ได้เป็นสิ่งที่เราใส่ไปในปากของเราที่ทำให้เราสกปรกหรือว่ามีมลทินแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ออกมาจากปากของเราที่ทำให้เราสกปรกค่ะ ท่านผู้ชมคะ สิ่งนี้เราต้องคิดหนักๆนะคะเพราะว่ามันเป็นความจริง เราจะใส่อะไรเข้าไปในตัวของเรานะคะ มันก็ถูกขับออก แต่ว่าถ้อยคำที่ออกมาจากปากของเราเนี่ยนะคะสามารถที่จะให้เราชีวิต หรือว่า นำความตายเข้ามาในชีวิตของเรา ถ้อยคำของเราเนี่ยนะคะสามารถที่จะนำการอวยพร หรือว่าสามารถที่จะนำคำสาปแช่งเข้ามาได้ นี่คือสิ่งที่ถ้อยคำพระเจ้าได้พูด ถ้อยคำพระเจ้าบอกว่าถ้อยคำของพระองค์เนี่ยนะคะมีฤทธานุภาพ เหมือนดาบสองคมค่ะ เพื่อที่จะแทงเข้าไปในหัวใจของเราและก็แบ่งแยก กระดูกแล้วก็ไขกระดูกแล้วก็จิตแล้วก็วิญญาณค่ะ โอ้โหคิดสิคะ ท่านผู้ชมถ้อยคำของพระเจ้าเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปในตัวของเรานะคะแล้วก็แบ่งแยกจิตของเราจากวิญญาณของเราค่ะหลายคนเนี่ยคิดว่าจิตแล้วก็วิญญาณเป็นสิ่งเดียวกันแต่มันไม่ใช่ มนุษย์เนี่ยถูกประกอบโดย สิ่งแรกคือวิญญาณ นั่นเป็นจุดที่เชื่อมเรากับพระเจ้า แล้วก็จิต จิตของเราคือสิ่งที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า soul จิตของเราคือตัวตนของเรานะคะ ความคิดของเราอารมณ์ของเรา แล้วก็เจตนารมณ์ของเรา แล้วก็กายของเรา เราก็เหมือน three in one นะคะ สามในหนึ่งค่ะ ตอนนี้ค่ะท่านผู้ชมเรามาอยู่ที่ Saint John's Cathedral นะคะ แล้วข้างในเนี่ยนะคะเขา มีประชุมอยู่นะคะตอนนี้ แล้ว ท่านผู้ชมอาจจะได้ยินเพลงที่ร้องอยู่นะคะ เพราะมากๆเลยค่ะ ก็สรรเสริญพระเจ้านะคะ ตุ๊กรู้สึกการทรงสถิตของพระองค์อย่างมากเลยค่ะ ตอนยืนอยู่ตรงนี้ ตุ๊กอยากที่จะบอกท่านผู้ชมนะคะว่า ถ้อยคำของพระเจ้าเนี่ยนะคะเป็นสิ่งที่ประทับใจตุ๊กเนี่ยมากมากเลยค่ะ เพราะว่าตั้งแต่ตุ๊กเรียนรู้ถึงถ้อยคำของพระองค์ แล้วก็ความหมายของถ้อยคำของพระองค์เนี่ยนะคะตุ๊กได้มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเยอะมาก สิ่งแรกที่เกิดขึ้นคือว่าเมื่อที่ได้พบว่าพระเจ้าเนี่ยนะคะเป็นถ้อยคำ แล้วถ้อยคำพระเจ้าก็ได้พูดในถ้อยคำอันหนึ่งนะคะว่าพระเจ้าเนี่ยนะคะได้ตีกรอบนะคะของจักรวาลโดยถ้อยคำของพระองค์ พระองค์เนี่ยนะคะจะสร้างทุกสิ่งทุกอย่างจากถ้อยคำของพระองค์ ท่านผู้ชมคะตุ๊กได้เขียนหนังสือเล่มหนึ่งนะคะเรียกว่าถ้อยคำของพระเจ้าค่ะ แล้วท่านผู้ชมสามารถที่จะโทรเข้ามานะคะยี่สิบคนแรกที่โทรเข้ามานะคะเราจะแจกหนังสือเล่มนี้ฟรีนะคะหนังสือเล่มนี้เนี่ยนะคะเป็นหนังสือที่จะเปลี่ยนชีวิตของท่านผู้ชมแล้วก็ช่วยท่านผู้ชมอย่างมากมายค่ะถ้อยคำพระเจ้าค่ะ ท่านผู้ชมสามารถที่จะโทรเข้ามาในเบอร์ที่อยู่ข้างใต้เนี่ยนะคะศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด หนึ่ง ค่ะ ถ้อยคำพระเจ้าเนี่ยนะคะเอ่อ เป็นสิ่งที่แรงมากแล้วก็มีฤทธานุภาพอย่างมากเลยค่ะ ถ้อยคำของพระเจ้าได้เขียนไว้ว่าตอนที่พระเจ้าเนี่ยฮะได้สร้างจักรวาลเนี่ยนะคะ พระเจ้าเนี่ยฮะได้พูด ทุกครั้งที่พระเจ้าจะสร้างอะไร ในพระคัมภีร์เนี่ยนะคะในปฐมกาลซึ่งเป็นหนังสือแรกของพระคัมภีร์นะคะได้พูดถึงการสร้างของพระองค์ เมื่อที่พระองค์เนี่ยนะคะสร้างโลกและจักรวาลอันนี้ พระองค์ได้พูดให้มีความสว่างพระองค์ พระคัมภีร์บอกพระองค์ตรัสหรือว่าพระองค์พูด แล้วก็ สิ่งก็ปรากฏขึ้นมา พระองค์เนี่ยนะคะเป็นผู้สร้างทุกสิ่งทุกอย่างเป็นผู้สร้างจักรวาลผู้สร้างโลกนี้ แล้ววิธีที่พระองค์สร้างทุกสิ่งทุกอย่างคือพระองค์พูดออกมาค่ะ พระองค์พูดออกมา ถ้อยคำของพระองค์มีพลังมีฤทธานุภาพถ้อยคำของพระเจ้าเขียนไว้ว่าพระองค์เรียกสิ่งที่ไม่เป็นให้มันเป็นขึ้นมาค่ะ ตอนนี้นะคะ ตุ๊กอยากที่จะให้ท่านผู้ชมฟัง ถ้อยคำของพระเจ้าที่เกี่ยวข้องกับถ้อยคำค่ะสองสามอันนะคะในเวลานี้ ตุ๊กก็มีภาพของเมืองเวเลต้าที่จะให้ท่านผู้ชมชมตอนที่ท่านผู้ชมฟังอยู่ค่ะ
โดยความเชื่อ เราเข้าใจว่าโลกตั้งแต่การสร้างถึงนิรันดร์ ได้ถูกเรียบเรียงและจัดตั้งไว้เป็นระเบียบโดยถ้อยคำของพระเจ้า เพื่อว่าสิ่งต่างๆซึ่งมองเห็นไม่ได้สร้างโดยสิ่งที่เรามองเห็น โอ้เจ้าผู้สูงสุด ถ้อยคำของพระองค์ได้ตั้งรากฐานในสวรรค์ตลอดกาล
ชีวิตและความตายอยู่ในอำนาจของลิ้น ท่านผู้ชมคะ เราสามารถที่จะพูดชีวิตออกไปได้และเราสามารถที่จะพูดความตายออกไปได้ ตอนนี้คือว่าเราเนี่ยนะคะในฐานะที่คนที่ถูกสร้างโดยพระเจ้าที่บริสุทธิ์นะคะเราจะต้องปรับตัวเข้ามาหาพระเจ้าเราจะต้องปรับตัวเข้ามาหาผู้สร้างของเราเพื่อที่สิ่งที่เราพูดออกไปจากปากเนี่ยนะคะจะเกิดชีวิตขึ้นมา เวลาทุกพูดว่าเกิดชีวิตขึ้นมาคือว่านำพรเข้ามานำสันติสุขนำสุขภาพดีนำ ทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเจ้าได้สร้างไว้ให้ กับมนุษย์เข้ามาในชีวิตของเรา แต่ว่าตอนนี้นะคะโลกของเราเนี่ยไม่ได้เป็นแบบนั้นเพราะว่าถ้อยคำที่ถูกปล่อยออกไปเนี่ยนะคะหลายคำจะเป็นคำสาปแช่งหรือว่าคำที่ลบแล้วคำที่ทำลายคำแห่งความกลัวแทน คำที่จะให้ความเชื่อ ตอนนี้เมื่อที่เราเข้ามาหาพระเจ้าแล้วพระเจ้าเริ่มจะจัดการกับชีวิตของเราแล้วก็พระเจ้าช่วยเราที่จะมีการเจริญเติบโตในพระองค์นะคะสิ่งแรกที่จะเกิดขึ้นคือว่าพระเจ้าจะจัดการกับลิ้นของเราค่ะ ถ้อยคำพระเจ้าบอกว่าลิ้นเหล่านี้นะคะเป็นอวัยวะที่เล็กที่สุดในร่างกายแต่ว่าเป็นอวัยวะที่จะนำเราเข้าไปในการพินาศได้ค่ะ โอ้โห สิ่งนี้เนี่ยฮะเป็นถ้อยคำที่แรงมาก เพราะว่า ไฟนะคะที่ถูกจุดจากถ้อยคำของเราเนี่ยนะคะสามารถที่จะทำให้มันลุก ลุกแล้วก็ไฟลุกไปทุกที่เลยค่ะเพราะไฟอันนี้ถ้อยคำพระเจ้าบอกว่ามาจากนรกค่ะ พระเจ้าเนี่ยนะคะเป็นถ้อยคำ เมื่อที่เราให้ถ้อยคำของพระเจ้า หรือว่าถ้อยคำที่บริสุทธิ์ออกมาจากปากของเรานะคะเราจะเห็นหลายสิ่งหลายอย่างเริ่มเกิดขึ้นในชีวิตของเรา ตุ๊กอยากจะให้ท่านผู้ชมฟังถ้อยคำพระเจ้านะคะที่ พูดถึงถ้อยคำพระเจ้าอีกเล็กน้อยนะคะแล้วก็ตอนที่ท่านผู้ชมฟังนะคะท่านผู้ชมก็ดู ภาพสวยๆของเมืองเวเลตาค่ะ
คนอิ่มใจในความดี จากผลของปากของเขา มนุษย์ไม่ใช่แค่ที่จะมีชีวิตโดยขนมปังเท่านั้น แต่เป็นถ้อยคำทุกคำที่ออกจากปากของพระเจ้า
ในประเทศ Malta นะคะมีโบสถ์สามร้อยหกสิบห้าโบสถ์ค่ะ หนึ่งโบสถ์ต่อวันค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะเป็น ประเทศคริสเตียน แล้วเขานับถือพระเจ้าเกือบทุกคนเลยค่ะ คนของประเทศ Malta เนี่ยนะคะจะเป็น คนเขาเรียกว่าคนมอลทีสแล้วเขาก็พูดภาษามอลทีสนะคะที่นี่ แล้วเขาจะเป็นส่วนประกอบของคนอิตาเลียนคนอาหรับแล้วก็ มีเชื้อของคน ที่ จากละแวกนี้นะคะ มาปนกัน ภาษาของเขาเนี่ยนะคะเสียงเนี่ยนะคะแล้วก็คำหลายคำเนี่ยนะคะจะเหมือนภาษาอาหรับแต่ว่าตัวอักษรเขาจะใช้ตัวอักษรโรมันนะคะซึ่งเป็น ตัวอักษรใช้ภาษาอังกฤษนะคะ ที่จะเขียนนะคะ ท่านผู้ชมคะแถวนี้นะคะที่วาเลตตาท่านผู้ชมจะสังเกตว่าประตูจะมีประตูสวยๆเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็ประตูอันนี้เนี่ยนะคะจะเป็นประตูเก่าโบราณมากเลยค่ะ ถ้าเกิดตุ๊กไม่สบายตุ๊กก็จะไม่พูดว่าตุ๊กเจ็บตรงนี้ตุ๊กรู้สึกไม่ดีตรงนี้แต่ตุ๊กก็จะพูดว่าถ้อยคำพระเจ้าพูดว่าโดยรอยแผลของพระเยซูตุ๊กได้รับการรักษาแล้ว หรือว่าตุ๊กจะพูดว่าพระองค์ได้ตรึง ความเจ็บป่วยของตุ๊กทั้งหมดไว้ที่ไม้กางเขนแล้วตุ๊กได้รับการรักษาแล้ว ตุ๊กก็จะพูดสิ่งที่เป็นชีวิตตุ๊กจะพูดถ้อยคำพระองค์แทนสิ่งที่ตุ๊กรู้สึกในร่างกายหรือว่ารู้สึกในหัวสมองนะคะ นี่คือวิธีที่เราใช้ถ้อยคำพระเจ้าค่ะ ท่านผู้ชมคะในเวลานี้ถ้ามีใครเลยนะคะที่ดูรายการอันนี้อยู่แล้วท่านผู้ชมต้องการการรักษาตุ๊กอยากที่จะอธิษฐานให้ท่านผู้ชมตอนนี้เลยค่ะตอนนี้ตุ๊กอยากที่จะให้ท่านผู้ชมรวมความเชื่อกับตุ๊กนะคะว่าพระเจ้าเนี่ยนะคะรู้ว่าทุกคนต้องการอะไรตุ๊กก็จะอธิษฐานให้ท่านผู้ชมตอนนี้ค่ะ พระบิดาแห่งสวรรค์ค่ะตุ๊กอธิษฐานว่าพระบิดาในสวรรค์จะรักษาทุกๆคนที่เชื่อในถ้อยคำของพระองค์ที่ต้องการการรักษาให้ให้พระองค์รักษาเขาค่ะ ขอบคุณค่ะพระองค์ในนามของพระเยซูคริสต์เอเมน ถ้าท่านผู้ชมได้พึ่งอธิษฐานนะคะ แล้วก็ได้รับการรักษาแม้แม้แต่การรักษานั้นจะเป็นการรักษาในร่างกายหรือว่าในจิตใจหรือในความคิดนะคะ ช่วยโทรมาบอกเราแล้วก็เล่าให้เราฟังนะคะที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด หนึ่ง ค่ะ หรือว่า ท่านผู้ชมสามารถที่จะเขียนเข้ามาในเว็บไซต์ของเรานะคะแล้วก็เล่าให้เราฟังนะคะเบอร์เว็บไซต์ของเราเนี่ยจะอยู่ข้างใต้นะคะ ตุ๊กอยากที่จะให้ท่านผู้ชมสัมผัสถึงฤทธานุภาพของถ้อยคำพระเจ้าค่ะ เพราะว่าตุ๊กรู้ว่าพระเจ้าสนใจในท่านผู้ชมทุกๆคนแล้วก็อยากที่จะให้ ฤทธานุภาพของพระองค์เข้ามารักษา และ เปลี่ยนชีวิตของท่านผู้ชมค่ะ ตอนนี้คือตุ๊กอยากจะพูดถึงอีกถ้อยคำหนึ่งนะคะ อีกถ้อยคำหนึ่งนะคะ เขียนไว้ว่าสิ่งที่เต็มอยู่ในหัวใจของเราจะทะลักออกมาจากปากของเรา ตอนนี้ท่านผู้ชมคะ เราอยู่ที่ทิศใต้ของเมืองเวเลต้าค่ะ เมืองหลวงนะคะของ Malta แล้วเราอยู่ในสวนที่เราเรียกว่าบาราคาค่ะ ตอนนี้คือรายการของเรานะคะจะสรุปแล้วในการสอนเรื่องถ้อยคำของพระเจ้า ท่านผู้ชมคะ ถ้อยคำของพระเจ้ามีพลัง แล้วพระเจ้าอยากที่จะให้เราเอาถ้อยคำของพระเจ้าเข้าไปอยู่ในตัวของเรา โดยอ่านถ้อยคำพระเจ้า แล้วก็พูดถ้อยคำพระเจ้าออกมา เพื่อชีวิตของเราเนี่ยนะคะจะได้ประสบการอวยพร สุขภาพดี แล้วก็เพื่อชีวิตของเราเนี่ยจะมีฤทธานุภาพ เพราะเมื่อที่ถ้อยคำของพระเจ้าเนี่ยเข้ามาอยู่ภายในเรา ก็หมายถึงว่าพระเจ้าเข้ามาอยู่ในเรา แล้วเมื่อที่เราพูดออกไป สิ่งที่เราพูดออกไปจะเป็นถ้อยคำพระเจ้า ซึ่งมีชีวิตค่ะ ท่านผู้ชมคะ ตุ๊กอยากที่จะให้ท่านผู้ชมมารู้จักการใช้ถ้อยคำพระเจ้า แล้วถ้าท่านผู้ชมอยากจะได้พระคัมภีร์ที่ฟรีนะคะช่วยโทรในเบอร์นี้นะคะที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ข้างใต้ ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด หนึ่ง แล้วทางรายการใครที่มีหูให้เขาได้ยินก็จะส่งให้ท่านผู้ชมนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะเดินเล่นดูสวนอันนี้ที่สวยมากเลยฮะของสวนบาราคานะคะ ในตอนนี้ค่ะวันนี้ค่ะท่านผู้ชม รายการใครที่มีหูให้เขาได้ยิน Series ของประเทศ Malta ก็จะต้องลาไปก่อนนะคะ เพราะเวลาของเราก็หมดแล้ว แต่ก่อนที่เราจะไปจากตรงนี้นะคะเราก็จะพาผู้ชมไปดูระฆังของที่นี่ ท่านผู้ชมคะอย่าลืมนะคะ ชีวิตและความตายอยู่ในอำนาจของลิ้นค่ะ ตุ๊กอยากที่จะให้ท่านผู้ชมใช้ลิ้นของท่านผู้ชมในทางที่จะสร้างสรรค์ แล้วก็อยากจะให้ลิ้นของท่านผู้ชมเริ่มที่จะพูดถ้อยคำพระเจ้า เพื่อที่ชีวิตของท่านผู้ชมทุกๆคนจะได้มีการเปลี่ยนแปลงไปทางดีค่ะ ตุ๊กกับรายการใครที่มีหูให้เขาได้ยิน อยากจะสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนค่ะ ขอให้พระเจ้าอวยพรคุณค่ะ
Our beloved Father,
Hello.
please come down and meet us. We are waiting on your touch. Open up the heavens, shower down your presence. We respond to your great love. We won't be satisfied with anything ordinary. We won't be satisfied at all. Open up the sky, fall down like rain. We don't want blessings, we want you. Open up the sky.